โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับท่านผู้ชมนะเปิดได้เล่นแล้วใน iOS แล้วก็ Android นะเป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะมีเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะวันนี้เราจะมาโชว์เจ้าตัวคาตาคุริโนตรึงสักหน่อยเป็นอีกหนึ่งตัวโกงที่แบบโหดจัดๆเลยนะครับในภาคโฮเค้กนะท่านผู้ชมนะ นี่ดิหัวเราะทำไม หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมอื้อ สวยครับพี่ สวยครับพี่นี่ นี่นี่เอาดิเอาดิหัวเราะทำไมหัวเราะทำไมเฮ้ยเอาว่ะ สวย หัวเราะทำไมโหลหัวเราะทำไมโหล หัวเราะทำไมโหล หัวเราะทำไมโหล อื้อ หัวเราะทำไมเหรอ โคตรเติงโคตรจัดโคตรสุด นี่นี่ครับเรียบร้อย <laughs> โหดอย่างนั้นเหรอแกโหดอย่างนั้นเหรอ สวยครับบอกเลยว่าโดนอ้าวกดออกเฉยอ้าว What the heck มันคงคิดผิดนะที่แบบ จะเจอกับคาตาคุริโนตรึงของพี่ บอกเลยโคตรโหดอะคาตาคุริพี่นะจัดมดไม่สนใคร โคตรล่อโคตรตึงโคตรอันตรายมาต่อเลยครับ นี่ผมไม่ได้ไปไต่แรงนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ เดี๋ยวรอใกล้ๆปลายเดือนก่อนเดี๋ยวผมจะไปไล่ไต่แรงอยู่นะครับ โตมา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 โตโอ้เจอตัวตรึงนะบิ๊กมัมซะด้วยนะ แต่เป้ามันใหญ่อยู่นะครับอย่างนี้ผมจับได้ง่ายอยู่ แต่เป้าใหญ่ครับจับได้ง่ายอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันแก้มายังนะบั๊ก สวยนี่ดิแทงเอาดิ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวยครับ สวยครับนี่เนี่ย ปิ้ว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 เอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย นี่ ติดตัวแข็งไปก่อนนะครับคนดู เอาโดน สวยปักปัก ปัก ต่อยครับสวยปักปัก ต่อยครับสวยเอ้ยโคตรโหดโคตรตรึงอ่ะ อุ้ย โอ้โหไม่ทัน ว้า โดนบอมยักษ์บิ๊กมัมโอ้โหอย่างนี้เราตายได้เลยนะคนดูบิ๊กมัมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ skill มันเกรียนอยู่นะ สวย นี่เรียบร้อยครับโหเกือบจัดการไม่ทันนะเมื่อกี้นี่ ไอตัวนี้อันตรายซันจินี่คนดู สวย นี่อุ้ย เร็วเร็วเร็วรีบลงรีบลงรีบลง แม่งเอ้ยไม่ทัน skill มันโคตรอันตรายอะซันจิเนี่ย นี่อุ้ย โอ้โหไม่ถึงซะด้วยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม มันบิ้งมาข้างหลังเลย นี่ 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 เอาดิเอาดิ นี่เอาดิ สวย เอาเว้ยเอาเว้ย สวยถีบก่อนโอ้โหถีบไม่ถึง เนี่ยยังเหลี่ยมอ่ะผมบอกเลยถ้าเจอคนเล่นแบบซันจิโหดๆแบบจบเลยนะคนดูนะผมพูดเลย สวย นี่เนี่ยครับ เฮ้ย นี่เนี่ยครับสวย โอ้โหตายได้เลยนี่คนดู ตายเลยโหดอยู่โหดอยู่ แต่ก็ถือว่าแบบสูสีได้อยู่ถือว่าใช้ได้ นี่เลย เรียบร้อยครับคนดู พา เอาแบบจบไปไว ถ้าแบบไม่รีบจัดการซันจี้นี่มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมโหดที่โหดมากเลยนะผมไม่อยากจะไฟด้วยเท่าไหร่ อุ้ย สวย ได้อยู่ได้อยู่คนดู โอ้ เนี่ยบาโทโลมิโอก็โหดนะครับบางทีเราเจอคนโหดอยู่นะ สวย นี่เอาดิเอาดิ โว้ย กดไวใช่ปะ หาเคสโตตายไหมเนี่ยคนดู อ้าววืด สวย โหตายเฉยอ่ะ มันรู้เหลี่ยมนะไอ้นี่มันเล่นเป็นนะครับ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ฝีมือ ไม่เป็นไรครับคนดูแพ้ไปรอบหนึ่ง ไปลงต่อครับแต่ว่าเรามีตัวโหดอยู่แล้วนะคนดูนะไม่ต้องกลัว มาเว้ยมาเว้ย นี่ อันนี้นะจบง่ายหน่อยนะท่านผู้ชมนะผมคิดว่านะครับ อินตะกี้นะครับอาบ สวย นี่นี่ยิง โอ้โหแรงจัด แรงยิงยิงยิง เย่เฮ นี่ผลโมจิโมจิจับเลยครับคนดู สวย skill หน่อย ตบตบตบ กำปั้นสวยครับพี่ บักบักสวย สวยครับจับเวียง ตาย โคตรโหดโคตรตรึงอ่ะ พี่โคกแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอนครับน้อง ซีซ่าซีซ่าสลัด สลัดพักซีซ่าบา กินเบก็โหดนะคนดูนะผมบอกให้ นี่เดี๋ยวิเจอสลาม สวยครับสไมลี หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ยิงปิ้ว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  รอบนี้ได้ใช้ skill วิ จับเวียง สวยโอ้ย มันมีสไมลี่อยู่ โดน สวยครับพี่
ここがお前の墓場となる。
กำปั้นสวย ตาย <laughs> โหดอยู่นะเนี่ย จับครับอุ้ยจับไม่โดนนี่ดิ สวย แต่ว่าตัวท่าผมนี่มันมีความคล้ายกับอาจจะตัวโดรฟามิงโก้มากเลยนะ ผลโมจิโมจิเนี่ย จับครับ อ้ว เอาดิเอาดิ โดน ตบตบตบ กำปั้น เอาดิเอาดิเขาตรึงตบตบ เอาเว้ย เวียง นี่เนี่ยครับ skill ไปก่อนแทงโคตรโหด เอาดิเอาดิ เกินต้านเกินต้าน เนี่ยคาตาคุริโหดนะผมบอกให้นะครับ เอาลงยากอยู่เวลาเจอกับคาตาคุริผมนี่แบบถอนหายใจอ่ะ <laughs> มันเป็นตัวแรไปแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่ามันเลิกสุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ไปเว้ยทำภารกิจรายวันแป๊บหนึ่งลาการโกตึง แต่ก่อนเนี่ยเล่นแต่บิ๊กมัมและบิ๊กมัมก็ตัวโหดนะครับสเกนอปนาปนาปนาเอวินออาบอาบอาบแบง แบงโคตึง ก็มาดีครับก็มาดีครับ เย้ come on baby เอาว่ะเอาว่ะ ด่านไหนต่อ นี่ผมมาเก็บภารกิจรายวันเฉยๆนะคนดูนะ Come on baby ภารกิจรายวันนูตรึงครับคนดู เย้ อันนี้อะไรอ่ะมันให้ผมเล่นอะไรวะคนดู เดี๋ยวออกมาเล่นนะฮะ ผมมาสุ่มอันนี้ก่อนนี่ จินเบจินเบ โอ้มันได้อย่างยากเลยเฮ้ย แต่ละวัน โอ้โหแต่ละมือแต่ละวิน เหลือเท่าไหร่เหลือกี่ใบ14ใบนะครับถึงเราจะได้นะครับโอเค มาเรามาเล่นต่อเลยนะครับ Come on baby คาตาคุริแบบโหดอยู่แล้วนะคนดูนะถ้าแบบคนเล่นเป็นนะครับ เย้ ลุย นี่เลยครับ เหวี่ยงก่อนเลย สวย พุ่งแล้วก็ยิง skill โอ้ เอาดิเอาดิ อย่าเลยอย่าเลยสวย skill ครับ มันเป็น skill ขัดนะท่านผู้ชมนะผลโมจิโมจิเนี่ย อู้อู้อู้ดีนะติดตัวแดงอื้อ อื้ออื้อ อื้อ ดีนะติดตัวแดงคนดู สวย นั่นแหละเรียบร้อยครับกำลังจะจับเหวี่ยงเลย ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงแฟรงกี้ไฟ เอาโดนเดินติดอย่างนั้นเรียบร้อยครับแฟรงกี้ ปักปัก ปักปัก ปักตบเราก็ตามด้วยกำปั้นหนึ่งทีนี่แล้วก็แทงหนึ่งทีแล้วก็ยิง โคตรหล่อโคตรตึง นี่มันกำลังจะแบมเราเลย จับเวียงครับนี่แน่ โคตรถึกอยู่นะแฟรงกี้เนี่ยคนดู นี่กดฮาคีก่อนนะครับคนดู เมื่อกี้นี่คือมันจะมีหลอดฮาคีอยู่นะตรงเนี้ยเวลาเต็มมันก็จะขึ้น skill ข้างๆนะครับ สวย ตึงจัดตึงจัด มาดิมาดิ สวยจับเหวี่ยงกันเลยตัวแดงนะครับท่านผู้ชมมันตัดสถานะออกนะเวลาจะโดน skill อย่างเงี้ย ยิงยิงยิงบอกเลยบอสนี่บอสกับบอสเถอะ นี่เฟสแฟกใช่ไหม สวย จับ สวยครับ ulti ตบปักปัก ปัก กำปั้นหนึ่งที เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าท่าโคตรเหลี่ยมอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย